ค่ะพี่น้องค่ะ วิวโคตรงาม วิวโคตรงามเลยค่ะพี่น้อง เอ่อที่เลยข้างๆก้อนเมฆสีขาวนะคะพี่น้อง เอ่อเป็นหมักขี้หินล้วนๆค่ะหมักขี้หินที่บ่มีต้นไม้ค่ะพี่น้องหมักขี้หินที่บ่มีต้นไม้ นะคะ ที่เห็นขาวๆจั่วนะคะ เป็นเขาฮ้องว่าอย่างคะ หิมะค่ะยังมีหิมะอยู่ค่ะ ค่ะ แล้ว ซ้ายมือกันไปอีกนิดนึงค่ะ ที่เห็นลิบๆนั่นก็คือ อ่าภูเขาค่ะ เป็นหมักขี้หิน เป็นหมักขี้หินภูเขาอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นหมักขี้หินภูเขา ซึ่งบ่มีต้นไม้เกาะค่ะ อือหือ งามเนาะค่ะเนาะ งามค่ะ สวยหรูดูดีค่ะ พี่น้องค่ะ งดงามได้อีกค่ะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะ หันไปทางไหนก็มีแต่บ่อนงามๆค่ะ พี่น้อง หันไปทางไหนก็มีแต่บ่อนงามๆค่ะ ก็เลยอยากถ่ายค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ มีหน้าที่ถ่าย ภูเขางามๆค่ะ พี่น้องภูเขา งามๆค่ะ สวยหรูดูดีค่ะ พี่น้องสวยหรูดูดี งามค่ะพี่น้องค่ะงามค่ะ ค่ะ พี่น้องต้องบอกว่าเฮาถ่ายทุกบ้าน ต้องบอกว่าเฮาถ่ายทุกบ้านค่ะ เพราะว่าแต่ละบ้านเป็นโรงแรมค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ละบ้านเป็นโรงแรม อ่าฮะ วิวงามค่ะพี่น้อง กินลมชมวิวตามสไตล์ Orthwanwaan ค่ะพี่น้องค่ะ กินลมชมวิว สวยหรูดูดี
Weil Wartezeit mit dem Schiff ist ja schon dreißig Minuten, ne?
อ๋อ ค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งกันไทเฮาก็พากันย่างมาฮอด Königssee แล้วค่ะพี่น้อง Königssee หมากขี้หินก้อนนี้พี่น้อง ตั้งเฮ็ดเทอเลยอยู่ แต่ว่า น้ำก็ไหลออกมาจากหมากขี้หินทางเทิงพุ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สุดยอดสวยหรูดูดีค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดสวยหรูดูดีค่ะพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยวงดงามค่ะพี่น้องค่ะ งดงาม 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 งดงามค่ะ ค่ะ ค่ะ อันสิมาถ่ายตัวนี้ให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะถ่ายตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆคันผู้ใด ที่เพิ่นอยู่เยอรมันเองหรือว่าอันอันไทบ้านเฮาเพิ่นอยากมาเที่ยวหรือว่าเพิ่นอยู่เยอรมันแล้วแล้วเพิ่นอยากมาเที่ยวนะคะ พี่น้อง ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ Königssee นะคะ Königssee เวลารอขึ้นเรือก็คือ สามสิบ นาทีค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
Horn.
Aber jetzt besser. ค่ะ พี่น้องค่ะ Ja. ไปต่อกันเลยค่ะแม่เฮาพี่น้องค่ะ ไปต่อไปต่อ อัน เธออยากได้หมวกจักอันหนึ่งค่ะ เพราะว่าร้อนแล้วเธอลืมหมวกค่ะพี่น้องค่ะ ข้างหน้าก็เห็นร้านขาย Brezel นะคะ ร้านขายอาหาร ร้านขายอาหารอยู่ข้างหน้าค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราจะย่างไปเบิ่งค่ะ ขายหมวกขายเครื่อง อ่า อะไรอะ อ่า Souvenir ร้านขายของ Souvenir ร้านขายของที่ระลึกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เอ่อ อ่า Orthwanwaan อืม <laughs> ถ้าเป็น
Dein Kleid an.
ถ้าเป็นสีชมพูแล้วใช่เลยค่ะพี่น้อง Ihr sie doch gehabt eine ja ค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันค่ะ ว่าเราจะได้อีหยังแน่ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าร้อนนะคะ ถ้าร้อนก็มีที่พัก ให้ที่พักที่อะไรค่ะนะคะ เยอะแยะไปนะคะ Das ist die ganze Straße.
Ja, jetzt bist du hier voll, voll du hin wolltest, ne?
Voller.
Jetzt kaufen wir erstmal eine Mütze, du wieder vorne.
Cool. Jawohl.
Hier haben sie sogar Hüte. Oder willst du mehr so eine Souvenirmütze?
Wie sieht's aus?
Da sind so Deckel da, du kannst da gucken oder hier haben sie richtige Hutluken, ne?
Oh.
So.
ไปเบิ่งหมวกกันพี่น้องไปเบิ่งหมวกกัน <coughs> งามเบิดซุบ่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปทางใดก็งามค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ ถนนที่ Königssee ถนนเอ่อเขาฮ้องว่าหยังถนนคนเดินบ่ค่ะ อือฮึนะคะ ร้านขายของเยอะค่ะพี่น้องค่ะ และแล้ว Orthwanwaan ก็มาพ้อน้ำพุ <laughs> เราจะต้องจอดทักทายกันให้ได้สินะน้ำพุเนี่ย เพราะว่าเราชอบน้ำพุทุกที่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ชอบน้ำพุทุกที่เลยนะคะ ชอบน้ำพุทุกที่เลยค่ะพี่น้องค่ะ อืมสวยหรูดูดีค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อไปต่อ สวยหรูดูดี สวยหรูสวยหรู ดูดีดูดีค่ะพี่น้อง อืม Salztelich อือหือ Cool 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 Wunderbar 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 Super schön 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 ว้าว ว้าวว้าว Hotel Seehaus Hotel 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 Seehaus
Also was das Gute an der Mutze ist, Dori.
Ja.
Man merkt nicht, dass du Tourismus machst.
<laughs> ค่ะ
Auch ein bisschen.
ใช่
Da kann ich auch gucken, hier gibt es überall noch Essen, ne? Können wir nachher
Ja.
Essen aussuchen oder willst du da vorne vielleicht ein bisschen hinsitzen?
Von vorher, da stehen nur drei Euro, Hanne. Ist okay, eine Punkt.
Ja, die ist halt so zum auf die Hand, ne?
Ja, ist okay. Ist okay. Muss ja nicht unbedingt alles bei weg.
Wir tun dann heute Abend bei diesem Lokal von vorne, du hast gesehen,
Vorne.
Plattenlokal.
Ah, okay.
Das ist das gleiche wie hier, Hofbräuhaus Berchtesgaden. Das ist die gleiche Brand. Bei dir um die Ecke da.
Okay. Okay.
War nicht so weit.
Okay.
Wenn wir da Abendessen oder so, ne? Je nachdem was Lust hat.
ค่ะ Ja, ja, ja.
Ne, du guck einfach durch, was du brauchst ja nicht.
Ja, ja, ja. แม่นค่ะพี่น้อง อู้ ว้าว schön wunderbar super toll cool เดี๋ยวเราซื้อไปอันหนึ่งค่ะ บอกแล้วค่ะพี่น้อง Orthwanwaan ถ้ามาย่าง ถ้ามาเมืองจั่งซี้น่ะค่ะ มาเขตท่องเที่ยวน่ะ หล่อนจะต้องซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อติดมือค่ะพี่น้อง อ๋อ Holzschneidbrett Interessiert Holzschneidbrett Herdform cool wow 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 Was ist das? Oh.
Du brauchst jetzt Spazierstock.
Oh ja. Nicht schlecht. ค่ะพี่น้องคะ ว้าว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  Hotel ค่ะพี่น้อง Hotel Schiedmeier มื้อนี้ยายออดหวานๆใส่กระโปรงสี สีน้ำเงิน สีฟ้า ค่ะ ผู้ ว้าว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 อ๋อ ลงเรือ เรือ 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 Wunderbar wunderbar super gut Oh my god Oh my god Oh my god Online bestellen Cool Wunderbar ค่ะพี่น้องค่ะ สวยหรูดูดีค่ะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อือฮึ โรงแรมคลาสสิกมากค่ะพี่น้อง อือฮึ นักท่องเที่ยวมาก็ต้องการมาถ่ายรูปหามุมที่ตัวเองคิดว่าสวยงามค่ะพี่น้อง หามุมที่สวยงาม อืม โรงแรมนี่สุดยอดมากค่ะพี่น้องค่ะ โรงแรมนี่สุดยอดมาก ข้างบนค่ะพี่น้อง ข้างบนค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้อง สุดยอด สวยหรูดูดีมากค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว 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 งานศิลปะค่ะ งานศิลปะค่ะพี่น้อง งดงามค่ะพี่น้องค่ะ งดงาม งดงาม สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ว้าว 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 ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเราสิมาลงเรือตัวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลงเรือที่นี่ค่ะ นะคะ ลงเรือที่นี่เราจะมาลงเรือนะคะ ไปดูกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูกันว่า เอ่อ นี่ค่ะ
Eine Richtung ist fünfundfünfzig Minuten, ne? Die längste, ne?
อือฮึ
Und dann zurück ist nochmal fünfundfünfzig Minuten, ne?
โอเค
Und du kannst hin und zurück, das ist die längste Fahrt, ne? Dann ist das mit dabei, ne?
Ja. Ja.
Dann ist fünfundzwanzig Euro, ne?
Wir nehmen die Länge.
Du fährst fünfundfünfzig Minuten, ne?
Ja. Mhm. Ja.
Praktisch von hier bis da
Ja.
und dann wieder zurück hier runter, ne?
Wieder zurück.
Also praktisch zwei Stunden, ne?
Yeah. Ja.
Ich denke, wir kommen morgen dann nicht so spät, ne?
สองชั่วโมงค่ะพี่น้อง โอเคโอเค
Dann machen wir das morgen, oder?
โอเค Ja ja haben wir morgen.
Das ist dann fünfzig Euro und dann wir haben
Ist okay, ist okay, ist okay.
zwei Stunden, was? Nee, dann zwei Stunden und dann wir fahren langsam nach Hause, ne?
Ja, ja. Ja, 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 ja. สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงาม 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 สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะค่ะเนาะ พามาย่างค่ะพี่น้องค่ะ พามาย่าง พามาย่างค่ะ งดงามค่ะ เป็นที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวของเพิ่นของจังหวัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดสวยหรูดูดีค่ะพี่น้อง ไปต่อกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันนะคะ
Weil wenn du dann hier so was weiß ich, um drei loskommst oder so, dann sind
Ja.
um neun, neun zu Hause.
Drei neun sind zu Hause.
Kann sein, dass ziemlich viel Stau ist dann.
Jawohl. ค่ะ พี่น้องค่ะ อันบ้านที่อยู่ในน้ำนี่นะคะ มันเป็นเพิ่นฮ้องว่าอันเป็นรูปทรงของบ้าน อ่า บาเยิร์น บาวาเรียนะคะ ที่เพิ่นสมัยก่อนที่เพิ่นอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อือ นะคะ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกันก็ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกันนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงาม สวยงาม สวยหรูดูดีค่ะพี่น้องค่ะ สวยหรูดูดีตามสไตล์ Orthwanwaan ค่ะพี่น้องค่ะ เลิศค่ะพี่น้อง เลิศ เลิศเลอ perfect มากเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกันต่อนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งกันต่อนะคะ ค่ะ พี่น้องค่ะ แบบเก่า ทรงเก่า บ้านเก่า สมัยเก่าค่ะพี่น้อง สมัยเก่า โบราณกาลค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ มีปลานำพี่น้อง มีปลา ปลาน้อย ปลาน้อยหลายๆ ผู้ใดอยากได้มาปลา ปลาซิวค่ะ มาเด้อค่ะ มาหาปลาซิวไปหมกพี่น้อง <laughs> ปลาเยอะแยะเลยพี่น้องค่ะ